Làm tháo theo những cái cầu đi, đi chấm ghi đi Má thì để phụ đẹp <laughs> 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 ูว่าตาเพียนมกติเรียกคือกาน่ะท่าไงเหม็นบุหร่าปลาตเพียนตปยงันนั่นน่ะเรียกคือกันยุ่นดอกเรียกอะไ้ผกปดุกปชอปดุกอ้ปชอดิปชอก็ประหมอแหละตามนูนาลอุ่นเ้ยอะไรลอยอ่นเห้ยนะ แม่นมังลอยอะร้ายจีนั่นนะได้อยู่ด้วโอ้คนละอย่างหน่อยคนละสี่สิบเว้ยสักคนลหน่งสองสามสี่อ่าสียอ่าสี่สิบ โอ้น้ารถคนไหนไ่ย่อยอืออจักอนันนี้นี่มีเป็นมันขาดซะไข่ไข่โอ้